ครูคะพี่ไปคอมเมนต์ให้เพื่อน แต่พี่สามารถลบคอมเมนต์ของพี่เองได้ไหมคะ คำตอบนะคะก็คือเราสามารถที่จะลบคอมเมนต์ของเราที่เราไปคอมเมนต์ให้กับเพื่อนได้ค่ะ ในกรณีที่เราไปคอมเมนต์แล้วเราอาจจะพิมพ์ผิดหรือว่าใช้ข้อความที่ไม่เหมาะสม เราก็สามารถย้อนไปลบคอมเมนต์ที่เราไปคอมเมนต์ให้คลิปวิดีโอของเพื่อนได้ค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ แล้วก็วิธีการที่เราจะลบคอมเมนต์ที่เราไปคอมเมนต์ให้กับเพื่อนทำยังไง ไปดูกันเลยค่ะ โอเค สมมุตินะคะว่าครูจะมาคอมเมนต์ให้กับคลิปวิดีโอของครูปัญญานะคะซึ่งเป็นแอดมินของครูเองนะคะทำยังไง สมมุติครูไปคอมเมนต์ก่อนเนาะ พิมพ์คำว่าน่ารักจัง ไม่เอาดีกว่าคำว่าน่ารักนะคะเป็นคำที่ ไม่แน่ใจว่า TikTok เขาอาจจะมองว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีหรือเปล่านะคะเดี๋ยวครูจะเม้นคำว่าขอบคุณแล้วกันนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็คอมเมนต์ไปแต่ทีนี้คุณสังเกตไหมคะว่าครู คอมเมนต์ผิดไป ครูต้องการอยากจะลบคอมเมนต์นี้แล้วเดี๋ยวครูไปคอมเมนต์ใหม่นะคะทำยังไงให้คุณนะคะ จิ้มค้างไปที่ข้อความที่เราคอมเมนต์ผิดไปนะคะเห็นไหมแล้วมีคำว่าลบตรงนี้ ให้เราจิ้มตรงคำว่าลบได้เลย แบบนี้นะคะแค่นี้นะคะคอมเมนต์ที่เราไปคอมเมนต์ให้กับเพื่อนไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ที่เราพิมพ์ผิดหรือว่าคอมเมนต์ที่เราไม่ต้องการที่อยากจะคอมเมนต์เขาแล้วนะคะเราก็สามารถลบคอมเมนต์ได้แล้วนะคะ ถ้าคุณคิดว่านะคะคลิปนี้ของครูมีประโยชน์นะคะฝากช่วยแชร์คลิปนี้ไปให้กับเพื่อนของคุณที่ยังไม่รู้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูแซนดร้าสวัสดีค่ะ